สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาในหัวข้อครูเคทอยากจะช่วยทุกคนให้หมดปัญหาปวดหัวในการแต่งตัว ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยช้อปปิ้งกันเยอะเสื้อผ้าเยอะใช่ไหมคะน้องอ้อม เวลาไปข้างนอกปวดหัวไหม เลือกเสื้อผ้าทีปวดหัว เสื้อผ้าเยอะไหมสุปวดหัวไหมเวลาเลือกเสื้อผ้าปวดหัว <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเคทจะมาบอกนะ4เรื่องที่คุณจะต้องรู้ในการที่คุณจะเลือกซื้อเสื้อผ้า เลือกซื้อเสื้อผ้ายังไงที่ทำให้คุณ มีเสื้อผ้าดีๆใส่แล้วก็ไม่ปวดหัว สวยด้วยแล้วก็สวยจากภายในเนาะสวยแล้วไม่ปวดหัวเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอทักทายหน่อย สวัสดีนะคะทุกคนไม่ได้เจอกันนานวันนี้เป็นวันที่เป็นวันดีๆ ที่ มี product ใหม่ออกมานะครูเคทก็จะมาสอนไปด้วยแพ็คของไปด้วยเหมือนเดิมแล้วเป็น packaging ใหม่ก็อย่างนี้ทุกคนเวลาที่คุณซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเรื่องแรกเป็นเรื่องของ inner voice ของคุณ สไตล์การแต่งตัวเนี่ยมันมาจาก inner voice นั่นแหละการที่คุณจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบสไตล์อะไรคือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องมี ห้วงความรู้สึกของตัวเองว่าเวลาคุณเห็นคนแต่งตัวสไตล์เนี้ย แล้วคุณรู้สึกชอบจังเลยมันไม่ใช่เป็น feel ที่อยากจะทำตามมันเป็นการที่คุณจะเข้าใจเรื่องสไตล์ตัวเองคุณจะต้องเหมือนกับฝึกฝนที่จะฟัง inner voice เสียงภายในของตัวเองบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเช่นบางทีคุณก็เห็นคนนู้นคนนี้ที่เป็นแฟชั่นเขาแต่งตัวตอนนั้นเสียงภายในคุณยังไม่เกิดคุณก็ไปแต่งตามเขาปรากฏว่าคุณทำตามเขาแล้วคุณไม่มีความสุขไม่มีสันติสุขอันนี้ก็เป็นทรายอย่างหนึ่งว่าตัดออกมันไม่ใช่แล้วมันไม่มีความสุขมันยังปวดหัวอยู่มันยังเครียดอยู่มันยังรู้สึกว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าเหมือนกับ กระเสือกกระสนเกินไป แล้วก็อีกอันนึงคือสัญญาณอีกอันนึงคือ เงินคุณหายไปเร็วมากเลยคือ การที่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น inner voice ของคุณเป็นเสียงภายจากเสียงภายในของคุณคุณจะต้องมีสันติสุขนะคุณจะต้องมีสันติสุขแล้วคุณจะต้องรู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันจะเป็น strength ของคุณมันเป็นความเข้มแข็งจากภายในซึ่งถึงแม้จะโดนวิพากษ์วิจารณ์ถึงแม้จะโดนคนตั้งคำถามคุณก็ไม่รู้สึกสั่นคลอนเพราะคุณรู้แล้วว่าสิ่งนี้ คุณตัดสินใจมาจากสิ่งที่คุณต้องการจริงๆความเป็นเนื้อแท้ของคุณจริงๆความเป็นตัวตนของคุณจริงๆเนี่ยมันถูกสร้างมาจากกระบวนการธรรมชาติภายในของคุณ ซึ่งคือกระบวนการการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเนี่ยมันต้องใช้เวลามันไปเร่งมันไม่ได้นะบางทีวันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณชอบสไตล์ไหนคุณอย่าเพิ่งคิดว่าคุณจะไม่รู้นะคุณแค่ ต้องค่อยๆพิจารณาแล้วก็ฟังเสียงภายในของคุณคือประเทศไทยเนี่ยวัฒนธรรมไทยเนี่ยโอเคยกตัวอย่างนะสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีใครกล้าแต่งตัวเรียบๆออกจอออกออนไลน์เพราะคิดว่าการที่จะประสบความสำเร็จต้องแต่งสีสันเท่านั้นเขาก็จะมีสอนกันมาต่อเนื่องกันทีนี้ครูเคทก็เป็นคนที่ เรียนรู้เรื่องเสียงภายในตัวเองมาหลายปีมากๆเนาะครูเคทรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่แล้วมันก็เหนื่อยครูเคทก็ลองลองลองไปแต่งตามคนอื่นสีสันจับคู่นู่นนี่นั่นแต่งขนตาแผงใหญ่ๆทำผมตามที่เขาบอกผมหยิกๆใส่เสื้อสีแดงชุดหัวแล้วซื้อเสื้อผ้าทีนะมันรู้สึกเครียดมันรู้สึกเครียดแล้วพอไอ้เสื้อผ้าสีสันพวกเนี้ยครูเคทบอกกันนะว่าใครที่ชอบสีสันไม่ได้ผิดนะแต่ครูเคทยกตัวอย่างของครูเคทได้ฟังว่า เวลาที่ครูเคทใส่เสื้อผ้าสีสันเนี่ย พอใส่ไปได้แค่2ครั้งอ่ะมันรู้สึกไม่อยากใส่แล้ว มันรู้สึกว่า สิ่งที่เราเห็นในตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแล้วครูเคทก็เจอนักเรียนครูเคทหลายคนนะที่เขาไปเรียนเขารู้เรื่อง personal color ปุ๊บแล้วเขานำมาใช้แล้วในตู้เสื้อผ้าเขาจะมีแต่สีสีแต่เขารู้สึกเครียดไม่ได้บอกว่า personal color ผิดนะบอกก่อนมันเป็นอย่างนี้ทุกคนคือสีอะมันเป็นเหมือนกับถ้ามองในเรื่องของดนตรีเนอะมันเป็นเหมือนกับ dynamic เป็นเสียงดังเบาเป็น color ของเพลงแต่ ไอตัวรากฐานของการแต่งตัวเนี่ยเรื่องของ silhouette เรื่องของ รูปร่างเนี่ยมันต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยคือเรื่องของสีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่คุณจะรู้ในชีวิตจริงอ่ะอาจจะนำมาใช้ได้ในบางกรณีแต่ finally แล้วเนี่ย ที่คุณจะต้องมาจับสีมันยืนอยู่บนทฤษฎีตลอดเวลามันทำให้ความรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณแมทช์สีผิดหรือคุณทำอะไรผิดเกี่ยวกับการแต่งตัวเนี่ยปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดความเครียดขึ้นมาแต่ถ้าเกิดคุณ inner คุณได้นะคุณจะทำทางนี้ให้สุดทางอันนี้ก็ไม่ผิดนะบอกไว้ก่อนสุดท้ายแล้ว inner ของคุณมันคือสิ่งที่จะเป็นตัวไกด์คุณว่าคุณชอบสไตล์ไหน ถ้าคุณดูครูเคทแล้วคุณรู้สึกว่าครูเคทจืดอ่ะมันแบบดูธรรมดาไปก็อาจจะสันนิษฐานล่วงหน้าว่าเฮ้ยสไตล์นี้มันไม่ใช่สไตล์ฉัน แบบอย่างช่างทำผมของครูเคทล่าสุดเนี่ยเขาเป็นคนที่ gentle มากๆเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคุณพ่อที่อ่อนโยนมีลูกเลี้ยงลูกได้ดีแล้วก็ตัดผมได้ละเมียดละไมมีรายละเอียดมี detail แต่เขาเป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์พังๆล็อกๆเพราะฉะนั้นสไตล์การแต่งตัวเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องทำอาชีพนี้แล้วคุณจะชอบแบบนี้เสมอไปมันเป็นอะไรที่มันออกมาจากภายในแล้วพอครูเคทคุยกับเขาเยอะๆครูเคทก็คุยไปถึง คือพอเราเจอกันบ่อยๆเราก็เลยได้คุยกันเขาก็คือนักดนตรีที่แต่ก่อนเขาเล่นดนตรีเนาะ metal rock หรืออะไรคือพังๆอะไรประมาณนี้ครูเคทไม่แน่ใจแต่แบบเป็นสไตล์แรงๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีโซโล่เยอะๆเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการหล่อหลอมในชีวิตของคุณวันนี้คุณอาจจะเป็น คุณหมออย่างครูเคทเจอคุณหมอคุณท่านหนึ่งเป็นอาจารย์หมอ มาช้อปปิ้งที่ สตูดิโอครูเคท ท่านก็กำลังจะเกษียณแล้วก็แต่งตัวแบบข้าราชการเป็นชุดแบบชุดลายดอกๆไทยๆหน่อยอะนะมันแบบเข้าเซตอะไรแบบเนี้ยแต่เขาบอกว่าถ้าเขาเกษียณเมื่อไหร่เขาอยากจะแต่งตัวสไตล์ชิคๆนักเรียนครูเคทคนหนึ่งเดี๋ยววันเสาร์นี้จะมาจากฉะเชิงเทราก็จะเป็นพยาบาลก็บอกว่าเนี่ยตั้งเป้าแล้วเขาก็คือ เคลียร์ตู้เสื้อผ้าว่าอันไหนไม่ใช่สไตล์ตัวเองเขาก็เริ่ม เอาออกจากตู้เสื้อผ้าไปอันนี้แหละคือการที่คุณจะฝึกฝนโลกภายในของคุณฟังเสียงในหัวใจของคุณผ่านการจัดระบบการแต่งตัวและตู้เสื้อผ้าข้อ2เป็นเรื่องของ pattern pattern เสื้อผ้าสำคัญมากพอคุณรู้สไตล์การแต่งตัวของตัวเองปุ๊บ มันก็จะนำพามาสู่การเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับตัวตนของคุณซึ่งมันต้อง based on เรื่องของ pattern จะพูดต่อไปนี้นะข้อ2ข้อ3ข้อ4ตอนเด็กๆเนี่ยครูเคชอบใส่กางเกงแบบนี้มากเลยกางเกงขาสั้นจู้ เลย สั้นเนี่ยจะเอาให้คนอื่นใส่แล้วเนี่ยอันนี้คือ pattern ที่เหมาะกับตอนที่ครูเคทเด็กๆ แต่ณปัจจุบันเอามาใส่คือหนึ่งมันเป็นผ้าที่แบบแข็งมาก ใส่แล้วอึดอัด มัน ไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตด้วยความที่พอเราอายุเยอะเนอะ เซลลูไลท์เอยไขมันเอยหรือความคล่องตัวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้น กางเกงแบบนี้ผ้าแข็งๆเนี่ยมันไม่มีความ มันไม่ flexible เลยอ่ะมันมีความหนาและแข็ง มันก็เลยไม่ตอบโจทย์ ไหนใครเคยขึ้นรถมาแล้วใส่กางเกงค่ะกางเกงเสร็จแล้วขึ้นรถมาแล้วต้องปลดกระดุมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแอดมิน <laughs> พอโตขึ้นมาเนี่ยพอณปัจจุบันเนี่ยพอมาทำแบรนด์เสื้อผ้าก็เริ่มเข้าใจเรื่องของการแต่งตัว นี่ pattern กางเกงก็เลยเปลี่ยนไปเป็นกางเกงที่เหมาะสมกับวัยของครูเคทแล้วแม่ครูเคทก็บอกว่าเนี่ย ทำไมถึงรู้ว่าต้องเลือกทรงกางเกงแบบนี้เขาบอกว่าสมัยก่อนมาม่าก็แต่งแบบนี้ <laughs> มาม่าก็ใส่กางเกงแบบนี้เอวสูงทุกคนดูนะ pattern สำคัญมาก ความยาวขากางเกง ผ้าที่มันไม่หนาเกินไปไม่แข็งเกินไปอันนี้คือผ้าลินินนะคะแล้วก็ความบานขากางเกงก็สำคัญครูเคทเป็นนักทดลองนะเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไปซื้อคือเป็นคนชอบสีน้ำเงินมาก อันนี้คือของแบรนด์หนึ่งที่ไปซื้อมาตอนแรกเลยนะก็ชอบมากเลยนะผ้ามันจะดีกว่านี้นะนี่คือแบบ ใส่จนแบบมันนิ่มไปหมดแล้วอะ แล้วก็ขาความกว้างของขาโอเคแต่ว่าสิ่งที่ติดนิดนึงคือมันสั้นไปนิดนึงแล้วสีมันซีดเห็นไหม พอซักไปสักพักหนึ่งสีซีดคือพวกผ้าพวกนี้มันถ้าเกิดซักไปแล้วมันสีซีดก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนแต่ว่า อย่าให้มันซีดจนมันแบบ มันเก่าเร็วอะอยู่วิธีการดูแลของคุณด้วยถ้าใครซักมือได้ก็ซักไป เนี่ยครูเคทก็จะ ทำของตัวเองขึ้นมาเห็นไหมว่า pattern มันเหมาะกับวัยของครูเคทแล้วกางเกงแบบนี้มันสามารถใส่กับอะไรก็ได้เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเสื้อกล้ามหรือแม้คุณจะใส่ blazer ทับเป็นชุดทำงานก็ได้แล้วครูเคทคิดมาให้แล้วดูสีดินี่สีน้ำเงินเข้ม ทุนไม่เยอะนะครูเคททำหมดแล้วหมดเลยนะ100 กว่าตัวเอง เพราะว่ามันทำยากมากมันอัดกาวคุณจะได้เรียนรู้ถึง ประสบการณ์ใหม่ในการใส่กางเกงลินินแล้วมันไม่ได้ยับง่ายเพราะอัดกาวทุกตัวเนี่ยครูเคทก็จะคิดต่อไปอีกว่าการทำ pattern อย่างเงี้ยมันจะทำยังไงที่ใส่ไปนานๆแล้วมันไม่เป็นแบบเนี้ยเข้าใจ ตัวนี้ผ้าลินินเหมือนกัน นี่ของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ไม่ได้อัดกาวใส่ไปนานๆก็เหี่ยวเชียเหี่ยวเฉามากคือ silhouette เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับครูเคทที่สุดที่สุด ที่สุดครอบจักรวาล <laughs> เนี่ยอันนี้พอใส่ไปนานๆแล้วมันก็เนี่ยคุณมันจะเห็นมาเอวช่วงเอวมันก็จะมีความย่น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  เคทก็มาตั้งคำถามว่าทำยังไงดีที่มันย่นไปหมดเลยเนี่ย ก็เลยเกิดมาเป็นกางเกงแบบนี้ ที่ครูเคททำทุกคนมันสวยอ่ะมันสวยเพราะฉะนั้น pattern เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณอ่ะอายุปูนนี้ <laughs> เราจะไม่อ้อมค้อมกันแล้วนะคะเราอายุปูนนี้กันแล้วเพราะฉะนั้น pattern ที่เลือกเนี่ยมันสำคัญมากๆแล้วมันก็ส่งผลกับ ทรวดทรงของคุณที่มันจะช่วย up บุคลิกภาพของคุณให้ดูดียิ่งขึ้น ต่อมาข้อที่3เนื้อผ้าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเนื้อผ้าไปนิดนึงละเนื้อผ้าสำคัญมาก เนื้อผ้าที่ตอบโจทย์ กับ การเป็นผู้หญิงที่เนาะร่างกายเราไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วเราเอาเนื้อผ้าเข้ามาช่วยนิดหนึ่งแต่ทีนี้มันจะมีอยู่2แบบหนาเกินไปกับบางเกินไปหนาเกินไปโอเคยกตัวอย่างเสื้อเชิ้ต ของ Ralph Lauren สวยครูเคมีหลายตัวเลยมีประมาณ3ตัวจริงๆแล้วในอดีตมีเยอะกว่านั้นตอนณปัจจุบันมีอยู่3ตัวเสื้อเชิ้ตนะ ผ้ามันดีแต่ครูเครู้สึกเวลาครูเคใส่แล้วครูเคขยับตัวลำบาก มันอาจจะเหมาะสำหรับต่างประเทศอากาศเย็นๆหน่อยใส่ได้โอเคมันรู้สึกมีความอึดอัดนิดนึง อีกอันนึงคือ บางทีอยากสบายเฮ้ยเนี่ยเขาบอกผ้าลินินแต่มันบางเกินไปบางจนเห็นข้างใน เข้าใจไหมใครเคยมีปัญหาอย่างนี้พิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยแล้วมันทำไมต้องใส่เสื้อทับซึ่งดิฉันไม่ได้อยากใส่เสื้อทับ อ่ะพูดตรงๆนะไหนๆก็เป็นเพจผู้หญิงแล้วเนอะเคสเนี่ยทุกคน แทบจะไม่ใส่เสื้อในเลยนะ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยคือใช้อะไรวะซิลิโคนแปะ คือสบาย แต่มันไม่ได้เหมาะกับทุกชุด ถ้าชุดที่คุณต้องการความเนียบ คุณต้องใส่เสื้อชั้นใน แล้วต้องเป็นเสื้อชั้นในสีเนื้อ แม้กระทั่งสีขาวก็จะเห็นนะ อันนี้ให้เป็นเกร็ดความรู้นะ เสื้อในสีดำนี่ตัดทิ้งไปเลย อย่าใส่เด็ดขาด ยกเว้นนี่อยากจะ styling ใส่เสื้อกล้ามแล้วใส่เสื้อเชิ้ตทับอีกเรื่องหนึ่ง มันบางเกินไปพวกนี้มันก็ไม่ตอบโจทย์ครูเคสอีก อย่างเสื้อเชิ้ตมันมีหลายหลากหลายสไตล์เนอะเนื้อผ้าก็จะมีผ้าถ้าใครเคยรู้จักเสื้อเชิ้ตอันนี้ผ้า ป๊อปลินใครรู้จักผ้าป๊อปลินมั่งพิมพ์มาหน่อยพิมพ์เลข9มาหน่อย คือมันเป็นผ้าที่ทำเสื้อเชิ้ตแล้วสวย แต่เวลาใส่เนี่ยมันยับง่ายมากๆ แล้วมันก็มีความแบบก็ มันก็เลยแบบเอ๊ะอันนั้นมันก็แบบดูแข็งดูหนาเกินไป ซึ่งพวกแบรนด์เมืองนอกก็ชอบทำกันจังเลยเนาะ แต่มันไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของครูเคสเลยครูเคสก็เลยชอบผ้าออกซฟอร์ดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นคนแต่งตัวสไตล์ preppy เป็นแบบนักเรียนอเมริกันสไตล์แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วจะแต่งตัวสไตล์นี้มาตลอด ก็เลยมาคิดว่าผ้าออกซฟอร์ดที่มันบางลงมีไหม แล้วมันจะระบายอากาศให้ดี มันก็เลยเกิดเป็นการทำเสื้อเชิ้ต ผ้าออกซฟอร์ดพรีเมียมซึ่งผ้าเบา น้องสาวครูเคสเนี่ยเป็นคนที่เรื่องเยอะมากในการแต่งตัว อันนั้นก็ไม่ได้คือเขาเป็นคนตัวใหญ่ น้ำหนักเยอะ ตัวสูง170กว่า เขาจะใส่อะไรทุกอย่างที่สบายเนี่ยเขาเอาเสื้อยืดครูเคสไปใส่ เขาบอกว่าเสื้อยืดใส่สบายเย็นครูเคสรู้เลยถ้าเกิดน้องบอกว่าไม่ร้อนคือไม่ร้อนเพราะเขาเป็นคนขี้ร้อนมากแล้วเสื้อเชิ้ตเนี่ยเขาก็มาจับเขาบอกโอ๊ยผ้าดีมากผ้าอย่างเงี้ยแล้วที่เขาอยากใส่ผ้ามันไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป สามารถใส่ตัวเดียวได้ แล้วก็ระบายอากาศให้ดี เพราะฉะนั้นคำว่าเนื้อผ้าเนี่ยบางมากเกินไปก็ไม่ดี เพราะมันทำให้ silhouette คุณไม่สวยเหมือนกางเกงยีนที่ครูเคสพูดเสมอว่ามาถามว่ากางเกงยีนครูเคสเนี่ย ยืดไหมครูเคสบอกเลยไม่ยืด ไม่ต้องถามหากางเกงผ้ายืดกับครูเคสเพราะว่า ครูเคสทำกางเกงยีนผ้า cotton ร้อยเนื่องจากว่าครูเคสเชื่อ ว่า silhouette ที่จะสวย เรื่องเนื้อผ้าก็ส่งเสริมมากๆเลย 70% การที่เลือกเนื้อผ้าครูเคสเลือกแบบแพงสุดตลอดนะทุกคน ครูเคสเลือกแบบแพงสุดที่ทุกคนตลอดกว่าจะขึ้นมาแต่ละอย่างนี่คือแบบ เนื้อผ้านี่แบบ 5-6 ชนิดครูเคสนี่แบบเขาจะไม่บอกราคานะ เราจะไม่บอกราคากันก่อนครูเคสต้องถ่ายรูป ใน daylight กับ outdoor ทุกครั้งแล้วครูเคสก็จะเลือกตัวนั้นแล้วทุกครั้งที่ครูเคสเลือกคือตัวแพงสุดทุกครั้ง ต่อมา เนื้อผ้าที่บางมันทำให้เวลาคุณใส่แล้วบุคลิกภาพไม่ดีแต่ครูเคสเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยจะให้ใส่หนาแบบผ้าวูผ้าขนสัตว์พวกนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ก็คือต้องแบบรับกับสภาพอากาศคนไทยด้วย แล้วก็อีกเรื่องนึงคือข้อที่4คือเรื่องของสีหลังๆมาในครูเคสชอบกลุ่มสีกลุ่มหนึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็เห็นอยู่แล้วครูเคสก็จะเป็นสาย neutral อยู่แล้วสีกลางๆสี earth tone น้ำตาลครีมดำเทาขาว เขียวก็ต้องเป็นเขียวแบบเขียว earth tone เนาะ น้ำเงินก็ต้องเป็นน้ำเงินกรม แดงก็ต้องเป็นแดงเบอร์กันดี เพราะฉะนั้นกลุ่มสีที่ครูเคทเลือกมาเป็นกลุ่มสีที่สามารถนำมา mix and match กันได้ แล้วมันทำให้คุณไม่ปวดหัวในการแต่งตัว แล้วมีกลุ่มสีใหม่ที่ครูเคททำออกมาเนี่ย คือกลุ่มสีหนึ่งเนี่ยครูเคทเลือกมาคือ Modern Royal Colors ก็คือเป็นกลุ่มสีที่แบบราชนุกูล <laughs> ราชวงศ์สีแบบ old money fashion กลุ่มนี้มันจะทำให้สีน้ำตาล สีครีม สีเหลืองอ่อน สี เบจ สีน้ำเงิน สี earth tone สี neutral ที่มันสามารถนำมา mix and match คู่กันวันนี้อ่ะคุณบีได้เสื้อสีแดงไป วันนี้อยากจะใส่กับกางเกงสีขาวก็สวย ใส่กับกางเกงสีฟ้ากางเกงยีนสีฟ้าก็สวย เสื้อยืดสีน้ำตาลอ่อน อยากจะไปใส่กางเกงสีขาวก็ได้ กางเกงสีน้ำตาลเข้มก็ได้ เล่นเป็น monochrome สีเดียวกันทั้งชุดก็สวย ใส่กับสีน้ำเงินเข้มก็สวย อะไรมัน match ได้หมด แล้วคุณลองดูนะ สีน้ำตาลกับสีเทานี่นะโคตรสวย เดี๋ยวครูเคสจะกำลังทำเสื้อสีเทาอยู่ แล้วคุณไป match กับสีน้ำตาลนะกางเกงอูมันเล่นสนุก พอคุณเข้าใจเรื่อง concept เรื่องสีในการ grouping สี คุณต้อง grouping สีในตู้เสื้อผ้าของคุณให้เป็นด้วย คุณเห็นมูจิปะคุณเห็นช็อปมูจิปะสีเขาเป็นสีแบบ มินิมอลทั้งช็อป มันเป็นการเลือกสิ่งที่มันเป็นตัวตนของคุณ แล้วมูจิเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคน คือแม้กระทั่งคุณไม่ได้แต่งตัวสไตล์มูจินะ ของแบรนด์มูจิ แต่คุณแต่งตัวสไตล์เนี้ย คนก็บอกเฮ้ยแต่งตัวเหมือนมูจิเลยสไตล์มูจิ เห็นไหมว่าพลังของสไตล์มันรุนแรงขนาดไหนไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องสไตล์นะ คุณมีชัยไปกว่าครึ่งครูเคสบอกเลย คนสั่งเข้ามาเยอะมากกางเกงขาสั้นครูเคสทำรอบเดียวนะคะครูเคสทำรอบเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกแล้ว อันนี้เสื้อไซส์ M ครูเคสบอกก่อนนะเขาเย็บป้ายสวยจังครูเคสบอกก่อนนะคะว่า เสื้อเชิ้ตตอนนี้มีจริงๆมีทั้งหมด5สี แต่เดือนนี้มาแค่2สีก่อน กำลังทำอยู่เพิ่มอีก3สี ตอนนี้เป็นสีเหลืองในรูปแล้วก็สีขาว แล้วก็ เสื้อเนี่ย ครูเคสคิดราคาตัวละ 1,990 บาทเท่านั้น คือถูกมาก เพราะว่าตอนแรกประชุมกับทีมงาน อันนี้ไม่มีใครรู้ ทีมงานบอกว่าครูเคสคะ ตัวละ 2,000 กว่า ตัวละ 2,000 กว่า คือครูเคสต้อง แล้วครูเคสก็มามองว่าครูเคสอยากให้ทุกคนมีเสื้อผ้าใส่ไปเที่ยว ในช่วงปีใหม่ แล้วก็อยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ ก็เลย หักหน้าทีมงานทุกคนกลางไลฟ์ครั้งที่แล้ว <laughs> เหลือตัวละ 1,990 บาท ทุกคน ถ้าใครจะสั่งครบทุกสีเลยก็ได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวจะมีไซส์ L ด้วยนะ ไซส์ L ยังไม่มานะคะ สีขาวกับสีเหลือง ไซส์ L จะมีสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน แล้วก็สีน้ำเงิน ก็คือมี 3 ไซส์ S M L ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคะ ทุกคนมันสวยมาก อันนี้ คุณสาวรัตน์จากสุพรรณบุรีจ้ะไปแล้วนะคะ เสื้อเชิ้ตยินดีด้วยนะคะ อ่ะ กางเกงหมดแล้วหมดเลยนะครูเคสจะไม่อยากทรมานทีมงานแล้วเพราะว่ากางเกงมันทำยากแล้วครูเคสจะไปทำแบบผ้าอื่นแล้ว ผ้าอื่นดีกว่า มันสวยมันดีมันดูพรีเมียมแต่มันยากแล้วคุณทีมงานใช้เวลานานมากกับอีกกางเกงเนี้ย <laughs> มาครึ่งปี 2XL ค่ะกางเกงมี2ถึง XS ถึง 2XL นะคะสีครีม ในรูปที่ครูเคสใส่เป็น สีขาวนะคะ ในรูปที่ครูเคสใส่เป็นสีขาว ครูเคสทำ packaging ใหม่ทุกคนดีใจกับครูเคสหน่อยที่แบบ ออกแบบ packaging นานมากกว่าจะลงตัว เหตุผลทำไมครูเคสให้ความสำคัญกับ packaging ไม่ใช่เพื่อความสวยงามอย่างเดียวเพื่อให้ทุกคนนั้น สามารถที่จะ สมมุติได้ไปแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนไซส์สามารถส่งมาเปลี่ยนไซส์ด้วยกล่องเดิมได้ไม่ต้องไปซื้อกล่องใหม่ โอ้ยสวยอ่ะทุกคน packaging ใหม่ เวอร์ ทุกคนนี่ดูพอคุณได้กล่องใหม่ไปใช่ป่ะ นี่นะ คุณเอามีดกรีด สมมติว่าคุณจะ แกะกล่องไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไซส์หรือจะไม่เปลี่ยนนะคุณเอามีดกรีดก่อนฟึบ แล้วคุณเอามาลองอย่าเพิ่งแกะป้ายพอคุณลองเสร็จแล้วคุณสมมติกางเกงยีนเนี่ยคุณต้องการจะเปลี่ยนไซส์คุณใช้กล่องเดิมแล้วคุณแปะที่อยู่ ข้างใต้ให้ครูเคส เนี่ยครูเคสจะแปะที่อยู่แบบนี้ให้ข้างล่าง แบบนี้เห็นไหมข้างบนสวยๆอย่าไปยุ่งอะไรกับมันปล่อยเขาไปเขาสวยๆของเขาไป กรีดคัตเตอร์ก็พอแล้วก็เปิดมาลองแล้วแปะที่อยู่ทับตรงนี้เลยทับที่อยู่เก่าแล้วส่งกลับมาให้ครูเคส สวย กัน คุณนุช โอ้สีเหลืองสวยมาก ช่วยกันแชร์ให้ครูเคสหน่อยค่ะครูคะเข็มขัดของแบรนด์อะไรคะในรูป เข็มขัดนะคะทุกคนจดไว้เลยนะถ้าจะไปซื้อเข็มขัดตอนนี้ครูเคสไม่มีทำนะคะครูเคสให้ทุกคนไปดูนะมีของ COS แต่ COS จะเป็นเส้นใหญ่ COS นะคะแล้วก็จะมีของ Uniqlo เข็มขัดหนังแท้ซื้อได้ นะอาจจะไม่ได้แบบคุณภาพแบบเท่า หนังอิตาลีแต่ว่าใส่ขึ้นมาแล้วได้ลุคที่คลาสสิกได้ โอเค ปล่อยชายก็สวยเสื้อเชิ้ตครูเคส ปล่อยชายก็เลิศ กล่องสวยคู่กับเสื้อผ้าสวยๆค่ะขอบคุณค่ะยากมากนะกว่าจะได้กล่องอันนี้มาเนี่ย ได้กล่องครูเคสไปก็แกะกล่องดีๆนะเผื่อส่งมาเปลี่ยนไซส์เสื้อยืดเปลี่ยนไซส์ไม่ได้นะคะแต่อย่างอื่นเปลี่ยนไซส์ได้แล้วเวลาลองอ่ะ ลองพงรองพื้นระวังให้ครูเคสหน่อยอย่างนี้สวย ต่อไป กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลสวยมาก กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลผ้าลินินสีสวยมาก เป็นกางเกงขาสั้นผ้าลินินเอวสูง แบบอัดกาวเพื่อทำให้ผ้า มีความสวยเรียบเนียนยาวนาน คนสั่งเข้ามาเยอะมากมาย ใครยังไม่ได้สั่งนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะกางเกงขาสั้นมี4สีค่ะสีขาวสีครีมสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำเงินเข้ม เสื้อยืดยังสั่งได้เรื่อยๆนะคะเสื้อยืดสีขาวไซส์ L หมดสั่งได้เรื่อยๆนะคะแต่ไซส์ L หมด หมดบางสีบางไซส์เช็คกับแอดมินได้จ้ะ เสื้อเชิ้ตตัวละ 1,990 บาทนะคะ เสื้อกางเกงขาสั้นตัวละเท่าไหร่วะ 2,290 บาท ค่าส่ง 80 บาททั่วไทยนะคะสั่งกี่ตัวก็ 80 บาท ส่งเปลี่ยนไซส์ครั้งละ 80 นะจ๊ะ สวยมากๆทำเองเห็นเองก็ดีใจเองนะทุกคนกว่าจะได้มาถึงวันนี้นะครูเคไม่ใช่เป็นคนทำเสื้อผ้าที่แบบลวกๆนะส่งแบบไปอาตัดขึ้นมาเดี๋ยวเรามีโรงงานมา offer ให้ทำนะทำอันนี้ให้ค่ะทำอันนี้แบบเราโรงงานใหญ่ ไม่อะ ต้องแบบต้องคุณภาพต้องคุณภาพแล้วก็เช็คเองทุกอย่างกว่าจะขึ้นตัวอย่างกว่าจะจบ แต่ละสิ่งอย่างขึ้นมาเนี่ยโอ้ย โอเคต้อง fight เพื่อทุกคนนะ ไม่ใช่ไม่ fight นะจ๊ะ fight ว่าอะไรกว่าจะหา คนทำ คนผลิตที่เขาตอบโจทย์ แบรนด์ครูเคสได้ คนอื่นก็อาจจะมองว่าแบบโอ้ยทำไมครูเคสเรื่องเยอะ <laughs> หมายถึงผู้ประกอบการนะ ก็ยืนหยัดอยู่บน purpose ของตัวเองจุดประสงค์ของตัวเองให้ได้ บางคนเขาก็ไม่อาจจะไม่ได้ชอบครูเคสมากกับการที่ครูเคสเป็นคนที่ detail เยอะขนาดนี้แต่ว่า ครูเคสก็ยอมเสียเงินเยอะขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้เสื้อผ้าที่คุณภาพดีนะคะ เลือกเสื้อผ้าให้เป็นใจเย็นๆอย่าไปสะสมปริมาณสะสมคุณภาพแล้วทุกอย่างที่คุณเลือกที่เป็นคุณภาพอ่ะมันจะเอามา mix and match กันได้หมดทุกอย่าง ก็ขอให้ทุกคนนั้น มีความสุขกับการแต่งตัวเนาะแล้วก็คิดให้ดีคิดให้รอบคอบก็อย่างที่วันนี้ครูเคทบอกไป4อย่างเนี่ยข้อที่1คือเรื่องของ สไตล์ก็คือมาจาก inner voice ของคุณหรือมาจากเสียงภายในของตัวคุณเองเนาะไม่ต้องไปฟังใครและสไตล์เนี่ยมันมีหลากหลายเนาะถ้ามาสายครูเคทก็จะเป็นแนวชิคแนวคลาสสิกแนวมินิมอลแล้วก็แนว preppy style ก็เป็นแนวสไตล์แบบคุณหนูอเมริกันเป็นการสไตล์แต่งตัว กันเป็นสไตล์การแต่งตัวชนิดหนึ่งเท่านั้นเองเนาะไม่ได้จะมีอะไรที่แบบหวือหวาแล้วก็ยังไม่ได้มีโลโก้อะไรแค่เลือกคุณภาพเสื้อผ้าให้เป็นเลือก cutting เลือกเนื้อผ้าให้เป็นแล้วก็เลือกสีให้เป็นเนาะแล้วการแต่งตัวของคุณมันจะง่ายขึ้นมันจะลดทอนการเครียดความเครียดความปวดหัวของคุณไปถ้าใครไม่มีงบที่จะช้อปปิ้งของครูเคทครูเคทไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะก็นำความรู้ที่ครูเคทมอบให้ไปเลือกกับแบรนด์อื่นๆหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีงบคือมีงบน้อยมากๆก็สามารถที่ไปเลือกซื้อพวกเสื้อผ้ามือสองได้นะคะทำความสะอาดให้สะอาดแล้วนำมาใช้ได้เนาะพวกดาราฮอลลีวูดเนี่ยครูเคทมีเพื่อนคนนึงอยู่ปารีสเนอะฝรั่งเศสมันจะมี เหมือนกับถนนถนนหนึ่งเนาะที่แบบเป็น shop พวก shop ของแบรนด์ที่มันเป็น handcraft handmade หรือเป็นพวกที่เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ดังเป็น local brand อะไรเงี้ยเป็นแบรนด์ที่มันไม่ได้เป็นแบรนด์เนม คุณรู้ไหมว่าดาราฮอลลีวูดเนี่ยเขาจริงๆชีวิตจริงเขาไม่ใส่พวกแบรนด์เนมนะที่เขาใส่เพราะว่าเขาต้องโปรโมทให้กับสินค้าให้กับแบรนด์เขาเป็นเหมือน brand ambassador ให้กับทางพวกแบรนด์ดังๆแต่ชีวิตจริงเขาอะซื้อของพวกของมือสองของแบบ พวกที่มันเป็น local brand ที่ เจ้าของเขามี passion ในการทำเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นเขาจะเลือกเสื้อผ้าเป็นเขาจะไม่ได้เลือกที่โลโก้แบรนด์เนมเพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ต้องเป็นคนที่ฉลาดเลือกนะคะแล้วก็ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปฟังเสียงภายนอกไม่ต้องไปกลัวว่าคุณจะไม่แต่งตัวแบบนี้แล้วคุณจะไม่ประสบความสำเร็จคำพูดพวกนี้ไม่ใช่เป็นคำพูดที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ใช่ความจริงนะคะใส่สิ่งที่ทำให้คุณนั้น มันเป็น inner แล้วทำให้มันดีที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ในณเวลานั้นเมื่อคุณ ใส่ จิตวิญญาณของคุณลงไปในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำแม้กระทั่งเสื้อผ้าการแต่งหน้ามันการทำผมมันต้องเรียบง่ายมันจะต้องสะอาดสะอ้านเป็นแบบ neat and clean ดูสะอาดเนอะแล้วดูสุขภาพดีดู healthy แค่นี้เองชีวิตคุณนั้นก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ